ครับ สวัสดีครับ โอ้ เมื่อคืนครับ ทำรถเสร็จอะไรเสร็จ เอารถกลับบ้าน ฝนตก โอ้ ฝนตกดีเลย เมื่อคืนนี่ ฝนตกหนักเลยครับ เมื่อคืนฝนตกหนักเลย ตกแบบแรงด้วย เมื่อวานก็เอาไปติดตั้งแตรลมครับ ตั้งแตรลมก็เลย ถอยขึ้นมาจอดที่ร่มๆ ถือว่าเคหน่อย ยาง ยางก็โล้นแล้ว เราไปติดแตรลมครับ ติดแตรลมแตรปิ้นไม่มีเลย หรือจะต้องไปต่อใหม่หรือแบบไหน นี่หรือเปล่า แตรปีนอยู่ไหนไม่มีเลย แตรปีนปีน ช่างไม่ได้ไล่ให้ กลายเป็นรถสะอาดเลย ฝนตก ได้เอาอะไรมาอุดตรงนี้ไว้ น้ำเข้าขึ้นสนิม เมื่อคืนตก ตกอย่างหนักเลย แต่ก็จอดเหมือนเดิมครับ ทำรถเสร็จมาก็จอดเหมือนเดิม ไม่ ไม่ได้ออกงานครับ จอด อันนี้จอดสองคันเลย คันนู้นก็จอด นี่จอด นี่ก็จอด อยู่บ้านครับ ไป ดูลุงชัยแล้วก็ กลับมาเข้าบ้านครับไม่ได้ออกไปไหนวันนี้ รถก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนุน ขนุนก็จอดเหมือนกัน ฝนตกหนักน้ำขังเต็มเลย วิ่งงานไม่ได้ <coughs> นี่ ก็ ให้ดูรถจอดครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่างๆไปเล่นกับช่างกรุงหน่อย ไม่ค่อยได้เล่นกับช่างกรุงเลย ก็ช่วงนี้ รถตัดองตัดอ้อยก็ เตรียมเช็ค เตรียมที่จะ วิ่งอ้อยก็ประมาณวันที่สิบนะครับ วันที่เก้าวันที่สิบก็ จะเห็นรถอ้อย ใส่กันเยอะๆวิ่งกันอีกแล้ว ไม่รู้ปีนี้จะยังไงเนาะ รถอ้อยนี่ <laughs> อยู่บ้านครับ ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านครับ อันนี้อันนี้ก็ เป็นรถของหลาน ส่วน นู่น คันของผมอยู่นู่นจอด จอดอยู่นู่น ถ้าแมคโครเขาไปขุดดินตอนไหนก็คงจะได้วิ่งตอนนั้นแหละ ก็แมคโคร วันนี้ แบบสงสัยทำงานชั่วโมงที่ไหนหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย ก็ไม่ได้ไปโทรหนึ่งเลยครับ ว่าเขาทำงานที่ไหนทำงานชั่วโมงที่ไหน นี่ ก็ให้ดูรถจอดที่บ้านนี่แหละ ก็อยากจะออกงานอยู่ครับ แต่ เนาะ เมื่อวานฝนก็ตกเลย มันก็วิ่งไม่ได้ด้วยแหละ ก็เงียบ ไม่มีรถดินวิ่งนะครับ วันนี้ ได้ที่จอดอย่างดีเลย มีร่มด้วย มีร่มด้วย มี ก็ขออนุญาตเจ้าของที่จอดแล้วครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะคุยกับแกใหม่ ก็ นานๆจะเข้ามาจอดที่หนึ่งครับ ขอแกจอด ก็ไม่มีอะไรมาฝากครับผม ก็ ให้ดูรถจอดนี่นะครับผม บ๊ายบายครับ